จ้าสุขุสุคนจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยไฟสาวลุงคือบ่ห้องแท้เนาะพี่น้องจ้าพุ่นนะป๊าดแม่นหมดเด้อจ้าพี่น้องจ้าพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องซอยสาวลุงเบิ่งได้เด้อจ้าทางบ่าวต้อมบัดทีนี้พุ่นนะป๊าดโธ่เข้าหมู่บ้านเลยยันติดเป็น10 โลเนาะเฒ่าเนาะ
ดู นี่
ฮะ
เป็นไม้เข้าตาแล้ว
แม่นหมดเลยเด้อจ้าโพดแล้วโพดแล้วจ้ะพี่น้องสะออนแล้วสะออนอีกเด้อจ้ะคุณนะ
โพดโพบักโมบักแตง
โพดแล
บัก้แตงกวาบักแตงไทยบักแตงล้าน
ว <laughs>
บักแตงโม
บ่ต้อง
สวัสดีครับเข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้อง พบปะมาพบกันในยามค่ำคืนพี่น้อง
คือเก่าเนาะ
ค่ำคืนอันสวยสดงดงาม
เบิ่งจ้ะพี่น้องโอ
เบิ่งจ้าพี่น้องพูน
้ ย มาซอยสะออนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าโพดแต่แท้ ไปลุยจ้าโอ้ยโพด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 แล้วอันนี้โพดแท้โพดว่าพุ่น
งัดกระดาษลง
ยากปะสวยขนาดเลยเบิ่งจ้าพี่น้องจ้าสะออนซอยสาวลุงนี่เด้อจ้าลึกแล้วมือบังเถอะเอาตัวนี้ก่อนไก่เพื่อนมาบัดทีนี้เอาตัวไหนตัวนี้ก่อน
นี่เลย นี่ก็ได้เอา
เอา โอ้ย
ค่ำคืนสวยสดที่งดงาม บวกกับท้องฟ้าคำรามเนาะ ครึ้มคำครึ้มคำเดียว
เบิ่ง ลึกแล้ว
สวยๆจ้ะ ดินเหนียว
ใจจะทำไว้ฟ้าดังเพิ่มเลยเด้โปวดแล้วฟ้าดังก็ได้ พี่น้องจ้ะ สะออนนำสาวรุ่งก็ได้ ขุดออกมาทำตัวนี้ โอ้ย ยัง ยังเถอะเว้ย ไม่ขึ้น
คารากไม้
ไป เอา เอา ได้ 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 เจ้า ปุ่น ดอกงามคักขนาดจ้ะพี่น้อง ปานดอกบัวนะเถาเนาะ นี่จ้ะ
โอ้โห ที่สวยงามจ้ะ อื้อหือ
ยังเท่า ดอกหาย อื้อหือ ขาความยาวจ้ะพี่น้องจ้ะ เกือบสุดตะกร้าเฮาพอดีเนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
เอานี่ดิ เดี๋ยว เอา
อื้อหือ
นี่ดิ อื้อหือ หางโพดเลย
หางโพด หางโพด
โพด โพดค่ะ
สุดตะกร้าจริง
เอาดิ ความยาว พี่จังแบบจุ่มคักจุ่มแน่แท้อันนี้ จุ่มสวยคักขนาดเลย งามขนาดเลย
อือหือ
มันขา
ขา
ยาวคักเนาะเฒ่า
ยาว
จุ่มงามๆเนี่ยทันหมดเด้อระวังเหยียบเลยเฒ่าเอ้ย มันขา
สองคนผัวเมียช่วยกันทำมาหากินพี่น้อง
มันขา ดอกบานเอาไว้ก่อนเนาะ เอา
ดอกบานเดี๋ยวมาไล่เก็บทีเดียว
นี่จ้ะ ขุดหน่อยเดียวจ้ะพี่น้อง โอ้ดินผุขนาดเนาะ
ดินผุ
มึงคุณ โอ้ยดอกสวยๆจ้ะพี่น้อง เอาดอกงามก็เท่าดอกบานเอาไว้นี่ก่อน โอ้นี่เด้นี่เท่านี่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 ดอกสวย นี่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  เอาดอกสวยกัน ว้าวมันขาเท้า เท้ามันขานะเท้าโอ้ย
โอ้ยอย่าเป็นศอก
เอาน่ะ เอาน่ะเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวดอกนี้ไม่ออก
ว้าวเท้าเอ้ยไปลึกขานะ
ดอกสวยมากเลย
จ้ะเอาดอกนี้กัน สวยมากเลย ตัวเดียวเอาได้ปะ โอ้ย
อือหือ
ห่วยคำบ่บ้านเนี่ยคอยว่าบ่ต่ำได้10 โลเนี่ยคอยว่าไปลึกแล้วเนี่ย เห็ด
สุดยอดอ่ะ
ขาความยาวป๊าดพี่น้องจ้ะ สะออนขนาดเลยอันนี้ตัวอันนี้แล้ว
อืม
งามขนาดเนาะ
งาม
พอแล้วครับ เลยเลย ไปเลยเลยไปกัน ดึงรถ
อือหือ มือไขว้ลง หักเลย ฮุบอุ้ย
จะได้ขนาดไหน
หารากไม้อีก
เป็นไง เอาขึ้นไป ประมาณเดี๋ยวจะใส่ถุงอีกถุงนึงเด้อจ้ะพี่น้อง ใครจะไปเห็น บ่ได้เห็นเด้อนะ กระห้องกระดังกันโอ้ย หางงามแล้วจ้ะเนาะ
สวย
มันคือดอกน้อยๆเนี่ย เขาจะได้บานของเทิงค่ะเด้
โอ้
หมดหรือยัง หมดหรือยัง
หมด
โอ้ น่ะ
สวยงาม
ยังบ่หมดเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งพู้นน่ะ
นี่เราเลือก
เลือกเอาดอกงามก่อน
ดอกสวยๆก่อนนะเนี่ย
อันนั้นใส่อีกถุงอีกเนาะ นี่จ้ะ ยังบ่ได้หมดง่ายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้ข้างหลังก็ยังเนาะเฒ่าเนาะ
ยัง
สองสามจุ่มอยู่ นี่จ้ะ
มาบรรเลงเลยทีนี้
ถ่ายไกลๆก็ได้หรอกเนาะพี่น้องจ๋า พูดจ้ะ พูดแล้วเดี๋ยวก่อน
ดอกบานเราจะ
โอ้ข้างหลัง
ดอกบานเราจะไม่จิ้มนะพี่น้อง
งัดเอาเลยได้จ้ะ เนาะเท่าเนาะ
ถอนถอน
เอาดึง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 แล้วก็แล้วเนาะ เอาใส่ถุงเลยไหม แล้วก็เหี้ยมือรุดมือ มาเอาทางนี้ก่อนแล้วค่อยเอาทางหลัง นี่แหละเอาทางที่เห็นนี่แหละเท้านี่แหละทางมือเจ้านี่แหละ พูดแล้วพูดแล้วเอาสิใจเท้าเอ้ยพรึมพรึมพรึมมาแล้ว ขอสิปิดกล้องนี้จากพี่จากน้องกับบัดทีนี่ละพี่น้องจ้า ถ้าพรึมพรึมเราไหวปานใดได้จ้ะสาวลุงนี่บ่เอาปานคือกันได้จ้ะ โอ้ยเสียดายขนาดเลย อ่ะดึงปุ๊ดดึงปุ๊ดเลยเถอะเอ้ย บ่ไหวแล้ว เห็นเขาคิดดีเลยได้สิ ตัวน้อยบ่มีแล้วมันบ่เท่า มีแต่ตัวบานนั่นบ่บัดเนี่ย
ตุ่มแล้ว
ยังขาวอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ช่วยๆกัน เฝ้า หักเอาเลย บ่ไหวแล้วผ้าดัง ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเนาะผ้าดังเนาะเท่าเนาะบ่ไหวแล้วจ้ะเอานี่เฮ้ย นี่นะดอกนี่เอาดอกนี้ก่อน เอาเจ้า
ตัวล่างดีกว่า
ยัง เอาแต่ตัวอันบานก่อน โปรด
เอาเนาะ
เอาอย่างเดียวเลย
ปลายเขาหันจัก
เอาได้ไหม บ่ทางเพิ่นเอาบ่ได้ แล้วเท่าเนาะ เจ้าเท่าเอ้ย ไปดังตุ่มตำตุ่มตำแล้ว มา สำเร็จจ้าพี่น้อง สรุปผลงานเด้อจ้าพี่น้องจ้า คุณนะ โปรด จักถุง
จักตะกร้า
จักตะกร้า เบิ่งจ้า เอาแต่ดอกงามๆเด้อจ้าพี่น้อง ใส่นี่เนาะ บ่าวต้อมเนาะ
จ้า
อันนั้นดอกบานเนี่ย ไปเท้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดกันนะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวรุ่งต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เราชมคลิปหน้านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า